ครับ วันนี้เฮาจะมาต่อค่าวนะครับ ต่อทีละวรรคนะครับ ก็แต่งทีละวรรคนะครับ ก็วันนี้ตะวาได้ไปวรรคนึ่งแล้วนะครับ วันนี้วรรคตี้สองนะครับ ในบาท ยังอยู่ในบาทก้อมอยู่นะครับ บาทแรกเนี่ยนะครับ หันก่อครับ บาทตี้สองนี่ก็จะลงด้วยเสียงจัตวานะครับ มันเป๋นฉันทลักษณ์ตี้บังคับนะครับ บังคับเพื่อเอาไปจ๊อยนะครับ ในต๋ามแบบฉบับโบราณนะครับ สำหรับค่าวแบบอื่นตี้เปิ้นจะแต่งแบบใดมันก็คงได้ทั้งนั้นแหละครับ มันก็คือเพลงอะครับ ค่าวก็คือเพลงนะครับ ทีนี้เฮามาลองมาแต่งดูนะครับ ทีนี้เฮาก็มาดูระหว่างฉันทลักษณ์วรรคตี้หนึ่งกับวรรคตี้สองเนี่ย หันก่อครับ เปิ้นจะมีจุดปะนะครับ คือสัมผัสก็ได้ บ่สัมผัสก็ได้เนี่ย ตั๋วตี้หนึ่ง ตั๋วตี้สองเนี่ยนะครับ กับท้ายวรรคตี้หนึ่งเนี่ยนะครับ หันก่อครับ นิยม ปัจจุบันนิยมสัมผัสด้วยอักษรนะครับ ด้วยสระนะครับ ด้วยสระ ก็มันสระอะหยังก็ออกมาก็เป๋นวรรคกับมักจัก อะหยังก็แล้วแต่นะครับ หรือนะครับ หรือจะสัมผัสแบบเนื้อเรื่องก็ได้ครับ เป๋นเรื่องราว เป๋นความหมายตี้มันต่อเนื่องอะหยังหมู่นั้นนะครับ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ จะเอาแบบใดก็ได้นะครับ แล้วก็ลงด้วยเสียงจัตวานะครับ จะต้องเน้นเลยนะครับ มันจะต้องเป๋นเสียงจัตวานะครับ จะเป๋นจัตวาเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้นะครับ แต่เน้นหื้อมันเป๋นเสียงยาวมากกว่านะครับ เสียงสั้นนี่มันก็ได้นะครับ แต่มันอย่าไปเอาบ่อยนะครับ ในค่าวท่านพญาพรหมก็มีนะครับ ฮอมถนัดสะอัดโศกฮ้อน นักหนองค้อน สะต๊อนอกอิด หันก่อครับ มันลงอิดนะครับ เดี๋ยวมันจะมาลงตรงนี้นะครับ บิดดวงกระปวงมาซ่อมอะ อย่างนี้นะฮะ มันเวลาไปจ๊อยนะมันยากนะครับ สระเสียงสั้นนะครับ จัตวาเสียงสั้นนะครับ ทีนี้เฮามาดู เฮามาต่อเลยนะครับ เฮาจะต่อมันก็ต่อได้หลายอย่างนะครับ เอามาดูเลยนะครับ ดักดี ดักดี ดักดีแต๊หนอ หนอ หนอเสียง หนอเสียงจัตวานะครับ หันก่อ ดัก มาสัมผัสกับ อันนี้ตั๋วตี้นึ่งนะ มาสัมผัสกับใต้วรรคนี่ก็คือวรรคนะครับ แต่งทีละวรรค ดักดีแต๊หนอ หันก่อครับ ดักดีแต๊หนอนะครับ สมมุติว่าจะเอาแบบอื่นหันก่อครับ ก็แล้วแต่จะคิดมานะครับ มันเยอะแยะตี้อยากจะได้นะครับ ดักดีแต๊หนอ ม่วน ม่วนเหมือน เหมือน เหมือนจะต๋าย ม่วนเหมือนจะต๋าย หันก่อครับ ก็ได้นะครับ หันก่อครับ หรือ ก็ดีเหมือนกั๋น อันนี้มันบ่สัมผัส หันก่อครับ ก็ดีเหมือน ก็ดีเหมือนกั๋น หันก่อ หันก่อ ม่วนเหมือนเหลือ ม่วนเหมือนจะต๋ายกับก็ดีเหมือนกั๋นนี่ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัส หันก่อครับ มันสัมผัสด้วยเนื้อเรื่องนะครับ แต่งทีละวรรคม่วนเหมือนจะต๋ายเนี่ย มันต่อเป๋นความหมายตี้ต่อกั๋นนะครับ แต่งทีละวรรคก็ดีเหมือนกั๋น หันก่อฮะ มันก็ม่วน มันก็ต่อกั๋นไปนะครับ ต่อกั๋นไป ทีนี้ก็เอาแบบสัมผัสแล้วครับ วรรคของมัก มัก มักนี่บ่ต้องใส่ไม้ตั๋วกะอีกก็ได้แล้วครับ มักแล้วครับ มัก ของมักม่วน ม่วนหลาย เนี่ย ม่วนหลาย หันก่อ ม่วนหลาย ทีนี้ เอาแถม เอาแถม ของมักม่วนหลาย มัก มัก มักนี่เฮาบ่ต้องใส่ไม้ตั๋วกะแล้วนะครับ มักบ่จื่อ บ่จื่อจ๋ำ หันก่อฮะ เอาแหลมนะครับ เอาแต่งทีละวรรค เอาเต้าตี้ชอบว่านะครับ ชอบแบบใดก็เอาต๋ามนั้น สลักนะครับ สลัก ถ้าเฮาเขียนเป๋นอย่างอี้นะครับ มันแยกกั๋นนะครับ มันก็เป๋นสลักไปเนี่ย สลักนะครับ มันตั๋วละมันเป๋นอักษรต่ำนะครับ เมื่อมาอยู่แยกกั๋นอี้มันก็เป๋นลักนะครับ สะกดอย่างอี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเฮาไปซ้อนตังลุ่มนี่นะครับ มันก็คล้ายๆ ไปยืมเอาตั๋วสะ มันเป๋นอักษรสูงนะครับ ก็เลยหลุดไปเป๋นอักษรสูงไปเลยก่อนเนี่ยนะครับ มันก็สลัก เฮาก็เขียน เฮาเอาใส่ไม้สองน้อยนี่ครับ แล้วก็อย่างนี้ไม้ซัดนี่นะครับ หันก่อครับ สลัก สลักสะเหลาก็เหมือนกั๋นนะครับ สะเหลาก็เหมือนกั๋นนะ สะเหลา สะเหลาก็เอาตั๋วสะนี่ เอาตั๋วละไปไว้ตังลุ่มตั๋วสะนั่นนะครับ เหียทำเป๋นไม้ซ้ำใส่เหีย ไอ้สะเหลา สะเหลา เอาไม้เก่าไม่ต้องมีไม้ซัดด้วยนะครับ สลักสะเหลา หันก่อครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ มีเยอะแยะ เยอะแบบนะครับ มีเยอะแบบนะครับ ทีนี้เฮาก็เลือกเอาอีกแบบนะครับ เลือกเอาอีกแบบ เลือกเอาอีกแบบเลยนะครับ เอาสลักสะเหลานี่นะครับ หันก่อครับ สลักสะเหลา แต่งทีละวรรค สลักสะเหลานะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วครับ ก็คือก๋านตี้ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเป๋นอักษรล้านนานะครับ แล้วก็เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ สลักนะครับ ยืมตั๋วสอเสือมาเป๋นตั๋วสะนะครับ สลักนะครับ หันก่อ ตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วกำผสม กำเดียวกั๋นนะ สลักเนี่ย สลักนะครับ มันก็จะเขียนเป๋นอย่างอี้นะครับ สลัก สะเหลา สะเหลาก็เหมือนกั๋นนะครับ สะเหลา หันก่อครับ สลักสะเหลา ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามดูนะครับ ทีนี้แบบตี้สามนี่คือก๋านตี้เอาภาษาไทยมาสะกดเขียนต๋ามกำอู้ภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ ถ้าเฮาเขียนเป๋นอย่างอี้แล้วครับ ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าสลักนะครับ สลัก หันก่อ มันแบบเป๋นสลักอะครับ แต่งทีละวรรค สลัก สลัก สะเหลา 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 อันนี้สะเหลานะครับ อันนี้สะเหลานะครับ อันนี้สลัก หันก่อครับ ทีนี้เฮาต้องเขียนหื้อมันเป๋นกำอู้อะครับ สะนะครับ สะ ก็นี่แล้วก็สะนะครับ ลัก สลักนี่อาจจะ หรืออาจจะใส่หอหีบนะครับ สลักนะ ลัก หลัก อันนี้มันหลักอยู่ดีนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า สลักนะ มันอาจจะบ่ถูกต้องต๋ามกฎของภาษาไทยนะ ก็ฮู้กั๋นนะว่ามันเป๋นภาษาปริวรรตนะครับ สะเหลา ทีนี้มันก็อาจจะหยวนๆ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป๋นกำก้ำ หรือเนาะ หรือเฮาจะใส่มันจะเปิงก่อครับ สะเหลา <laughs> มันก็ใส่หื้อหน่อยก็ได้เหมือนกั๋น เพราะมันเป๋นภาษาปริวรรตอะ มันต้องแป๋งอะครับ มันต้องแป๋งอะครับ ถ้าบ่อั้นมันก็เขียนบ่ได้นะครับ เฮาต้องแป๋ง แป๋งหื้อมันเป๋นภาษากำอู้นะครับ หันก่อ แต่งทีละวรรค สลักสะเหลานะครับ หันก่อ ได้มาสองวรรคแล้วนะครับ วันพูกเฮาจะต่อแถม หันก่อฮะ เอาไปทีน้อยทีน้อยนะครับ วันพูกนี่จะวรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 หันก่อ กว่าจะจบก็อีก 2 วันนะครับ